สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับปาล์ม channel นะครับ มาอยู่กับสล็อตโจ๊กเกอร์ครับผม วันนี้มาที่ทุน 1,057 บาทครับ bet 60ครับ มาปั่นกันครับ ไป ครั้งแรกยังไง สวยครับ แตกไปที่ 89 บาทครับ ไปครับ เอา11 บาทครับ เอาครับ19 บาทครับไป ต่อเลยครับ ยาวๆครับ ไม่มาครับ 6 บาทครับ ไปต่อครับ 44 บาทครับผมไป จะเข้าไหมจะเข้าไหม ไม่มาเลยครับไม่มาเลยโอ้โห แตกไปที่32 บาทครับไป หมุนต่อยาวๆไปครับ4 บาทครับ สล็อตโจ๊กเกอร์แตกยากจริงๆครับดูจะเข้าก็ไม่เข้าครับจะมาอีกตัวก็ไม่ได้พอให้ได้เข้าโบนัส แตกไปอีก86 บาทครับไปอีก4 บาทครับ แตกยากแตกเย็นจริงๆครับ16 บาทครับ ไม่มีเพิ่มเลยครับเงินมีแต่ลดลงครับไป ต่อเลยครับ ไม่มาครับไป สวยครับ40 บาทครับบังนี้ไป ต่อเลยครับ ไม่มาครับ สวยครับแตกไป131 บาทครับผมไป ไม่มาครับไป ไม่มาเลยครับ ไปต่อกันเลยครับ ไปอีกครับ เริ่มจะ ท้อแล้วครับไม่เข้าเลยโอ้ย มาหมุนจะเข้าไหมครับจะเข้าไหม ก็ไม่เข้าอีกครับไป ก็ปั่นต่อไปเลยครับ สวยครับ3 บาทครับ3 บาทก็มาไปต่อเลยครับ ไม่มาครับ ยังครับ 4 บาทครับ ปั่นนานแล้วนะครับเนี่ย เข้าแบบรัวๆหน่อยเถอะครับไป สงสัยจะ ดวงไม่ดีครับวันนี้เอาแตกไปอีก9 บาทครับเอา9 บาทก็เอาครับ จะเท่าทุนอยู่แล้วครับแตกไปอีก9 บาทครับเอา ไปต่อครับ มาดูครับว่าจะได้กำไรหรือจะ เสียเอา ไปต่อครับ ไม่มาเลยครับ เหลือ900แล้วครับก็ไม่เข้าอีกครับ เอาบวกไปอีก32ครับก็ยังดีครับพอได้หมุนต่อครับพอได้ต่อทุนครับไปครับ เหลือ900แล้วครับ ขาดทุนไปแล้วครับ เอาสวยครับมา3ตัวแบบนี้ บางนี้จะได้เท่าไหร่โอ้โห ลุ้นใจเทพขาดแตก59 บาทโอ้โหแบบนี้ก็ไม่เอาครับ ไปต่อกันเลยครับ ยังไม่มาครับ โมโหแล้วครับกดจนเมื่อยมือแล้วครับ เปิดออโต้ไปเลยครับ ยาวๆไปเลยครับ มาจะเข้าไหมครับมาดูกันครับ เอาสวยเอาไม่ได้เฉยเลย ไปต่อครับ จะเข้าไหมจะเข้าไหม โอ้ก็ไม่มาอีกอยู่ดีครับผม หมุนไปงั้นเลยครับ เอาสวยครับดอกนี้ ได้ไปอีก32 บาทครับพอได้ต่อทุนครับไปต่อครับ8 บาทครับ ไม่มาครับ จะเกลือไปไหนนักหนาครับเนี่ย อ้าว14 บาทครับ ไปครับ ไม่มาจริงๆครับโอ้โห อ้าวอีก40 บาทครับ อีก22 บาทครับ ไม่มาเลยครับผม ขาดทุนรัวๆไปครับผม ไปต่อครับ
อย่าบอกนะว่าผ่านโอ้โหฮีโร่กู
ไม่มาครับ
อืม เพื่อนกู
อ๋อ สวยครับแตกไปที่32 บาทครับ ไม่ค่อยมีอะไรน่าให้ลุ้นเลยครับแตกไปอีก8 บาทครับ อ้าวสวยครับผม บังนี้ 416 บาทครับผม โอ้โห แบบนี้พอคืออยู่ครับ พอได้อยู่ เอ้า อีก 9 บาทครับ งั้น พอดีกว่าครับ งั้น ปั่นไปก็ไม่ได้อะไรครับ ไป ได้กำไร 200 ก็เอาครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไปก่อนแล้วครับ